สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองแล้ว เป็นจังได๋ซอเชษชัยเมื่อวานมาน้ำเพิ่นบ่ค่ะเพิ่นเข้าไปรอบ วี ไอ พี แตกสามตัวด้วยนะคะ รอบ วี ไอ พี แตกสามตัวโต๊ดสองตัวบนแบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นหมานบ่หมานบ่หมานไหมคะหมานไหม คันยังบ่ทันได้บ่ทันหมานมื้อนี้ตามต่อตามติดไผเป็นแฟนคลับชอเชษชัย ไปรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายเนาะอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้าและหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน อ่ะชอเชษชัยให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วย แปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีแปดสาม แปดสี่ ศูนย์สามศูนย์สี่เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์สามแปดศูนย์สี่แปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์สามศูนย์สี่ สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวแปดศูนย์สาม แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อ เป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะเลขมีที่มาก็ไปสองรอบคนเนี้ยพ่อแม่พี่น้องค่ะของเลขมีที่มาก็ไปสองรอบไปรอบสามัคคี ห้าเจ็ดเจ็ดห้าตัวเน้นตัวจ่อแล้วก็ต่อด้วยรอบปกติห้าห้ามือนี้ไผเป็นแฟนคลับตามตัวเลขมีที่มาให้มารูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย สามกับสี่สองตัวสี่หาง สามศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งเบิ้ลก็จะเป็นสามสามสี่สี่ สามตัวสามหางสามสี่ศูนย์สามสี่หนึ่งสามสามสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สามศูนย์สี่ศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว สามสี่ศูนย์แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณเนาะค่ะเนาะเป็นได้ไดซ่องสุวรรณ มีผู้ตามเพิ่นบ่มานได้ซ่องสุวรรณเข้าทุกอย่างได้พ่อแม่พี่น้องเด้อ ซ่องสุวรรณเดือนดีเด้ออาหารลาวส ลาวสามัคคีเพิ่นสี่งวดหางวดแล้วเด้เข้าไปติดตามชมเด้อหลังจากคลิปนี้แล้วก็สิลงลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้องรอติดตามชม ของซองสุวรรณเข้าไปรอบปกติสี่ห้าตรงๆตัวเน้นตัวเจาะมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ตามต่อตามติด ซองสุวรรณให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วย สองกับสี่สองตัวสี่หาง สองแปดสองเก้าสี่แปดสี่เก้า เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สองสี่แปดสองสี่เก้าสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สี่รูดที่สี่เน้นไปที่ สี่แปดสี่เก้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสองสี่แปดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณช่องสุวรรณเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของ ลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ เอาแม่น้องแมวหน่อยให้มาบ่ฮือเดี๋ยวมาดามเบิ่งให้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเฮามาเบิ่งของลับนางฟ้าก่อนบัดนี้ว่ามันเพิ่นบ่ให้มาพ่อแม่พี่น้องได้ไปเช็คเบิ่ง เพิ่นให้มาอยู่ก็เลยได้ไปนั่งจดนั่งเขียนก่อนบางหัน หยุดไว้ มาไปต่อบัดนี้ของลับนางฟ้าให้มาวันนี้ รูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วยของลับนางฟ้าเขารอบพิเศษเนาะค่ะเนาะเข้าไปที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ตามต่อตามใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มารูดเราเอารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยเอ้า คือกันคือเก่าตัวนี้แต่ว่าเน้นบ่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องอ่ะ เพิ่นก็สิคำนวณได้แบบใดเพิ่นก็ให้มาแบบนั้นแล้วเนาะ เลขลับนางฟ้าให้มา รูดบนล่างเก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หางเก้าเจ็ดเก้าแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหาง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เก้ารูดที่เก้าเน้นไปที่ เจ็ดเอ้ยเก้าเจ็ด เก้าแปดสามตัวเน้นสองหางหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าแปดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มเนาะของเซียนหนุ่มได้ไปรอบสามัคคีสองสองค่ะ สองสองไปรอบสามัคคีวันนี้ตามต่อตามติด อย่าลืมว่าเล่าสตาร์เพิ่นเข้าเด้อเซียนหนุ่มเด้อ เดินดีก็มูเด้อเซียนหนุ่มเล่าสตาร์ ขึ้นหน้าปกบ่อยมาก อ่ะผู้ใดติดตามของเซียนหนุ่มมื้อนี้ไปต่อตามติดเซียนหนุ่มให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วย ห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หาง ห้าหกห้าเจ็ด หกเจ็ดหกแปดเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าหกหกสามตัวสามหาง ห้าหกเจ็ดห้า หกแปดห้าห้าหกสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ ห้าหกห้าเจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวเมื่อเดียวห้าห้าเจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ แมวน้อยนำโชคเนาะแม่นของเพิ่นเข่าบ่น้อเมื่อวานนี่เบิ่งให้อีกแน่เด้อ เอฟ ซี ค่ะ อันเมื่อนั้นอันเล่าสามัคคีว่าแต่ของผู้นั้นผู้นี้บ่เข้าบัด เอฟ ซี โทรมาว่าอันศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เพิ่นเข้าโอ้ยได้กลับไปเฮ็ดกระจุยเลย ของน้องนับเงินกับของซ่องสุวรรณเนาะ โอ้ยมาดามกับโพดโพแตงโมแตงสร้าง ตาลายพ่อแม่พี่น้องหลายๆก็ได้เอาแมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้บามันบ่เข้าละ รูดสี่นอยถึงห้านอยห้ากับสี่สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะเป็นห้าสองห้าเจ็ดสี่สอง สี่สาม ตัวกันห้าศูนย์สามตัวสองหาง สี่ห้าสองห้าห้าเจ็ดสองตัวเน้นไปสามหาง เน้นไปที่ห้าสองห้าเจ็ด สี่สาม แคปหน้าจอสามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องสี่ห้าสองห้าห้าเจ็ดเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอแล้วไปตัว เป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กพารวยของล็อกกิ๊กพารวยกับว่าพานมือนี้ไปไม่ตามตัวตามติด ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดสี่นอยถึงห้านอยห้ากับหกสองตัวสี่หาง ห้าสองห้าสาม หกสองหกสาม เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าหกหก สามตัวสามหาง ห้า หกสองห้าหกสาม สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หก สามแล้วก็ห้าสามเด้อค่ะเด้อสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวห้าหกสามแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ล็อกกิ๊กพารวยต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่นเนาะบ่ไปบ่ผ่านของดารามาดามกับบ่ไปได้บาทนี่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ละโทรมาโอ้ยเมียนำของมาดามแลนนำบ่ไหวพะนะ บ่ฮอดไสเลยว่าซั่นมื้อนี้ว่าซั่นมื้อวานนี่ขอโทษขออภัยแฟนคลับเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยเนาะวันนี้วันใหม่เอาใหม่เป็นตะเข้าบ่มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเป็นตะไปบ่มื้อนี้ มาดามให้วันนี้รูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยศูนย์กับหนึ่งสองตัวสี่หาง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหางศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสามตัวเน้นสองหาง ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเด้อค่ะเด้อมีแต่สี่ศูนย์กับศูนย์เถอะบ่แม่นสิมาซะบ่เอาแคปหน้าจอ พ่อแม่พี่น้องค่ะคันบ่เข้าบ่ปังก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เนาะค่ะเนาะคันเข้าคันปังก็ดีใจด้วยกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้กะสวัสดีค่ะ